iPhone Air สอง สวยบางเบาแต่มาพร้อมกล้องคู่ จริงหรือ ใครว่า iPhone Air รุ่นแรกไม่ปัง Apple ไม่สน ข่าวลือล่าสุดกระหึ่มโลกโซเชียลว่า Apple เตรียมเข็น iPhone Air สอง ออกมาเขย่าตลาดอีกครั้งแถมคราวนี้จัดเต็มด้วยดีไซน์ และกล้องที่อัปเกรดแบบก้าวกระโดด แต่เรื่องนี้จริงแค่ไหน มาเจาะลึกทุกรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ แหล่งข่าววงในอย่าง Digital Chat Station ดี ซี เอส นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังได้ออกมาเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า Apple ยังคงเดินหน้าพัฒนารุ่นต่อยอดของ iPhone Air อย่างต่อเนื่องแม้ว่ายอดขายของรุ่นแรก อาจจะไม่หวือหวาเท่าที่ควรก็ตาม ดี ซี เอส ยังบอกไปถึงการปรับปรุงดีไซน์ และฟีเจอร์กล้องที่จะทำให้ iPhone Air สอง แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด จากภาพร่างที่หลุดออกมา ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นดีไซน์ ในช่วงต้นๆของการพัฒนา เผยให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Apple สำหรับ iPhone Air รุ่นใหม่ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของไลน์อัพ Smartphone ประจำปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง ดีไซน์บางเฉียบที่เป็นเอกลักษณ์กล้องอัปเกรด ตามข้อมูลจากนักปล่อยข่าวหลุด iPhone Air สอง หรือที่อาจจะถูกเรียกว่า iPhone 18 Air ในโพสต์บน Weibo จะยังคงรักษาจุดเด่นของรุ่นแรกไว้นั่นก็คือความบางเบาพกพาสะดวก และดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Apple จะยังคงใช้แถบกล้องแนวนอนที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแรกไว้หรือไม่ นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนถกเถียงกัน เพราะบางคนอาจอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนกว่านี้ สเปคที่คาดว่าจะมาใน iPhone Air สอง มีดังนี้ครับ หน้าจอ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว พร้อมอัตรา refresh สูง High refresh Rate ช่วยให้ภาพลื่นไหลไม่ว่าจะเล่นเกมดูวิดีโอหรือเลื่อนหน้าจอ ระบบความปลอดภัย การจดจำใบหน้าแบบ สาม ดี สาม ดี Facial Recognition ปลอดภัย และรวดเร็วกว่าการสแกนลายนิ้วมือ ไฮไลท์เด็ด กล้องหลังคู่ สี่สิบแปดเอ็มพี การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด และเป็นที่ฮือฮาที่สุด คือการเพิ่มกล้องหลังตัวที่ สอง Apple กำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะใส่ชุดกล้องคู่ Dual Camera ซึ่งประกอบด้วย กล้องหลัก เซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เก็บรายละเอียดภาพได้คมชัดแม้ในสภาวะแสงน้อย กล้องอัลตร้าไวด์เลนส์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้าง ได้สวยงามเหมาะสำหรับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์หรือภาพหมู่ แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะเกิดความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่ากล้องคู่ สี่สิบแปดเอ็มพี เป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่า ในขณะที่บางคนอาจจะอยากเห็นฟีเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติม เช่นเลนส์ซูม หรือระบบกันสั่นที่ดีกว่านี้ นี่ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ จาก iPhone Air รุ่นแรกที่มาพร้อมกล้องหลัก สี่สิบแปดเอ็มพี เพียงตัวเดียว และไม่มีเลนส์อัลตร้าไวด์ซึ่งทำให้ iPhone Air สอง มีความสามารถในการถ่ายภาพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ขุมพลังชิป A ยี่สิบ Pro เร็วแรงประหยัดไฟ ข่าวลือก่อนหน้านี้ยังพูดถึงการพัฒนาชิป เอ ยี่สิบ และ เอ ยี่สิบ Pro รุ่นใหม่สำหรับตระกูล iPhone 18 และถ้า Apple ยังคงใช้รูปแบบเดิม iPhone 18 Air iPhone Air สอง ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ใช้ชิปเซ็ต A ยี่สิบ Pro ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การตัดต่อวิดีโอ หรือการใช้งานทั่วไป แถมยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย เปิดตัวเมื่อไหร่ เตรียมตัวให้พร้อมปี สองพันยี่สิบหก การคาดการณ์ในปัจจุบันชี้ว่า iPhone Air 2 จะเป็นส่วนหนึ่งของไลน์อัพปี สองพันยี่สิบหก ของ Apple โดยจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 18 Pro สิบแปด Pro Max และโทรศัพท์แบบพับได้ Foldable รุ่นแรกของ Apple ส่วนรุ่นอื่นๆ เช่น iPhone 18 และ iPhone สิบแปด อี อาจจะตามมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วคุณล่ะคิดว่า iPhone Air 2 จะออกมาเป็นแบบไหน คุณอยากเห็นฟีเจอร์อะไรบ้างใน iPhone Air 2 มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างครับ ที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash ศูนย์หก slash iPhone ขีด Air ขีดสองขีด design ขีด dual ขีด cameras ขีด list slash.